โอ้
ไปลองสิ ลองปืนหน่อย อืม นิ่งมากนิ่งมาก หุ่นนะนิ่งมาก ยิงไม่โดนเลยกูอืมอืม ว้า เฮ้ยอักลูกพ่อ
แฟนผมยังไม่โทรมา
ชอบจังเลยอัก
เดี๋ยว ดูทรง ประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้วมั้ง
อืมไม่เป็นไรฮะเราก็ไลฟ์ประมาณอย่างนั้นก็ได้
ถ้ามันเป็นจังหวะที่พี่ปื้มมาแล้ว ผมไอ้นี่อยู่ก็
ได้ฮะมีปัญหา
กับพี่ปื้มก่อนนะฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมมาใหม่แบบ หายไปสักแป๊บ พี่อย่าลืมกดแรงเดแรง
โอ้ได้เลย
เกรด
โอ้โห ผมว่าในบรรดาปืนทั้งหมดผมชอบยูซี่สุดเลยอ่ะมันความนิ่งอะนะ
อือฮึ
แต่แบบ ไอ้ที่ไม่ได้เลยนี่คือ ความกระสุนมันลั่นไวแล้วผมไม่ได้เป็นคนแม่นจัดขนาดนั้นนะ ชอบแบบ แล้วติด reload อะ ยังไม่ทันหมดแม็กดี reload แล้วจังหวะบวกๆอะ
เราติด reload แบบว่ายิงตายตัวหนึ่งเรา reload แหละ
อืม
กลัวไม่มีลูกยิงตัวต่อไป
มันเจ็บใจนะเว้ยเวลาแบบว่าไปยิงเขาแล้วแบบ
มันกระโดดมาตอนเรา reload
จะยิงเขาแล้วแก๊กอะ อืม
แล้วจังหวะโบบะชอบกระโดดมาตอน reload เอ้า มาแล้ว
มาแล้วจ้า
ยังไม่มาเชาเลย ปกตินี่คือเราต้องเอาแล้วนะต้องมาเชากันแล้ว
นั่นน่ะสิฮะ ไม่ได้เล่นในนี่เลย
แต่นี้ไม่ค่อยเล่นแล้ว
ไม่เล่นในคิงฮิลอะ
เล่นไม่อยาก ไม่เก็บแล้วแรงช่างมัน อันนั้นก็ไม่ได้เล่นเลยอ่ะVictory Unite
มันพัฒนาไปจากเดิมไหมอะ
In the aftermath of the
หรือก็เหมือนเดิม นั่นแหละ
เหมือนเดิมเพิ่มอะไรนิดหน่อยพี่แล้วก็เพิ่มระบบ
satellite crash, wives of Havoc soldiers began sending letters to GTI troops.
แรงมามั้งแรง Victory Unite
Initial suspicions that this was an attempt by Havoc to undermine GTI were investigated, but a chilling reality emerged.
กันซะด้วย
โอ้ยกัน
Soldiers from different nations have found themselves in unfamiliar territory, fighting against others from around the world.
Shoot with the bell
Each bullet they fired eventually found its way back to them in return. War has ensnared us all in its relentless grip, and no one is immune to its devastating consequences.
ไปก่อนนะ อักลูกรัก กลับมาอีกครั้ง
เดี๋ยวผมว่าผมต้องโทรหา AIS แล้ววะ
ทำไมฮะเน็ตเหรอ
คือเหมือน Wi-Fi อ่ะปกติมันพัน
Guard your sectors. Keep attacking until they retreat.
ประมาณ900 800ใช่ไหม ไอ้เนี้ย
อือฮึ
พอมาน่ะ มาวัดอ่ะมันได้ประมาณ100กว่าเอง
เอา
แต่เน็ตแลนปกตินะแรงเท่าเดิมแต่ว่า Wi-Fi อ่ะไม่รู้ทำไม
อืม
อุ้ยแม่งยิงทะลุ smoke ไม่ใช่ละไปยิงทะลุ smoke อย่างเงี้ยแหละพี่เอาไปเลย3ติ๊ก ถ้าพี่ยิงทะลุ smoke อย่างนี้แล้วก็
อุ๊ย เฮ้ย เอาว่ะเกมรัวสโมกมาแล้วสินะ เฮ้ยหมอจะมาชุบด้วยอ่ะขอบคุณมากครับหมอ ว้ายมองไม่เห็นอะไรเลย
ช่วยไป โง่
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งโผล่มันโผล่มาจากไอ้ ผาหินอะแล้วยิงแบบปิชเลยอะ เหี้ยโหดไปเปล่าน้อง ทุกวันนี้คนมาโหดขนาดนี้เหรอวะ
โอ้
โยกซ้ายโยกขวาเหรอโยกซ้าย อุ้ย ยิงไม่แม่นเลย
Smoke barrage ready.
นี่ไงนี่ไง เฮ้ย อุ้ยบ้าเอ้ย
เอ้าตายพอดี เฮ้ย ห่วยเรากระโดดยุกยิกยุกยิก
อุ้ยเยอะ
สเต็ปมึงพิวมากไหมเนี่ย
Enemy is attacking objective Alpha.
ไม่นะบ้านฉัน
อู้
Enemy hits อุ้ย
โอ้ลูกหมด
ถ้าเอตัวเอง
โอ้ยโดนระเบิดวิ่งไปโดนระเบิด
ทำไมมัน โอ้มันอยู่นี่
The enemy has suffered minimal losses.
อืม
We must remain vigilant.
ไม่มีตัวขับร ถอ้อมเข้าหลัง
โหน้า มันเอาปืนสั้นยิง
อืม
น้ามันเอาปืนสั้นยิงผมจากระยะไกล เฮ้ยรถ
เอ้ยโอ้ยเอ้ยระเบิดโอ้ยแม่งชนผมแม่งเลี้ยวแม่งหัก อะไรวะ
ได้เวลาอร่อยรถแล้วเหรอ วิ่ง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  พวกมันเข้าซ้ายมาจากฝั่งไหนอะ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย โอ้ยเชดตายซะ เปลี่ยนมุมยังไงใครเล่นไป
โอ้ โอ้โอ้โอ้อื้อหือ ไหนวะ โอ้ยหมอขอบคุณมากนะเพื่อน โอ้โหไม่ได้ละมุมนี้ไม่ควรชุบอย่างยิ่งครับหมอ รถมันไปหรือยังเนี่ย ทำไมไม่เห็นแล้ว น่าจะบึ้มไปแหละ
น่าจะไปแล้วถ้ามีอยู่น่าจะซิ่งละ <laughs> หน้าแวว
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ไอ้ห่านี่แม่ง
แล้วแต่มันบุกกันไม่เข้าจริงๆนะ
หลอยอย่างเดียว ใช่ มันอยู่นี่อย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ยหมอชุบจริงไหมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหมอเด้งเลยเขาฝั่งซ้ายเราอะเยอะมากหน้าซ้าย
ดีแล้ว ก็นอนยิงฟรีเลย
เฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
The enemy has taken objective Alpha.
รถมาแล้วจ้า สวัสดีจ้ารถ ไหนอยู่ไหน อุ๊ยเฮียละ ไอ้ดีบ้าเออ อุ้ยเฮียรถเหยียบ แม่งหลบขนาดนี้ยังโดนอีก
โอ้ยเฮีย วิ่งกันไม่ดูหลังกันเลย
โอ้รถบึ้มแล้ว หลังหินหลังหินใกล้ตายแล้ว
ไม่เกิดตรงนี้ไม่นี่จริงอะนะ อุ้ย มันมีบอทเทพด้วยนะพี่เกมเนี้ยแบบ
เฮ้ย
บอทโหดอะ
ไม่จริงไม่จริง
Do not be afraid.
อ่ะ
You won't see the bullet that ends you.
อุ้ยกระสุนหมด อ่า อะไรวะ จังหวะไม่ดีเลยอะ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
Stop them from taking this sector at all costs.
อุ้ยจังหวะไม่ได้เลยแล้วเพื่อนแบบว่า วิ่งเอาวิ่งเอา งอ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 งูรู้จักงองูหรือเปล่า ว้าย เอ้ยโอ้โหมาชุบไม่ทัน
โอ้ยตัวเดียว ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เป็นไรฮะอุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยโอ้โห
แล้วมีตัวอยู่ฝั่งตรงข้ามมันยิงกดมา ไม่รู้ว่ายิงอย่างไกล โอ้เหี้ย
เฮ้ยยิงใครไม่โดนเลย
ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเอาไป3ติ๊กจ้า แล้วส่วนใหญ่พวกไอ้ที่ผม report อ่ะแม่งขึ้นไอ้ investigate เพิ่มเติมที่หลังด้วยนะ
ก็คือใช่
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
รถมาแล้ววะ ต้องเสียสละเปล่าวะ
เฮ้ยเฮีย
อุ้ยเสียสละไม่ได้ออกแดนไม่ได้เลย
โอเค ระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะหมอมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสี่ยวเอง ป้าเอ้ย นี่โอ้โหหมอมาแล้ว
The enemy has taken objective Bravo 1.
เฮ้ยรถมันไม่เข้านะรถมันจอดอะไรอยู่ก็ไม่รู้
หัวรถแม่ง2 คันอะ
โอ้ชิต
เปิดเหมือนเดิมก็ได้วะ
ปืนแม่โหดเลยปืนแม่โหดเลย
เฮ้ย เอ้าโดนอะไรกู อ๋อมันยิงระเบิดมาจากตรงนู้นด้วยเออโอ้โหตายตายตาย ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
โอ้ยเหี้ยปืน
เตื้องหน่อยกระเตื้องหน่อย
ข้อมือแข็งข้อมือแข็ง
ไปไหนแล้ว รถเกิดมา หนึ่งเข้า
The enemy is more than halfway depleted.
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งใครดูรถ
Keep guarding the
เฮ้ยโอ้โห
วิ่งมาวิ่งมา
sector.
หนีก่อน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 อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
Crank it up to 11!
โอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนกันวะมันติ่มอะมันเล่นติ่มอะมันวิ่งเข้ามันเป็นอะไรกันไม่รู้
เอาชวนแล้วเข้าทีเดียวเลยหรือไงเนี่ย
เราแน่นกัน
โอ้ยรถถัง
โอ้
โอ้ยเฮียเอ้ยบวกไม่สู้
ต้องไปเคลียร์ B2 แล้ว
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
หวยเรา
เอารถบึ้มไปแล้วโอ้ย
Allied forces are attacking objective Bravo 2.
อุ้ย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  อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เออมันยิงอย่างไหนวะ ไม่เคมุมมึงเยอะดีนะโอ้ย B2 B1 ก็โดนเหรอ
โอ้โห นี่เฮ้ยโอ้หมอมาแต้มแล้วโอเคเขาก็หมอ
โอ้ยเฮียนี่กระโดดกูกระโดด ไอสัตว์ไม่ชุบด้วยไอ้เฮียนี่เนรคุณ
อุ้ยเฮีย เอ้ยจะยิง
Our forces have taken full control of objective Bravo 2.
รถถังไอ้ห่า เสือกไม่เข้าเรื่อง เลยบ้าเอ้ย อยู่ในบ้านเลยอยู่ในบ้านเลย
โอ้ยเฮีย
นี่อุตส่าห์จะยิงรถถังอยู่แล้ว มาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ย อุ้ยบอท โอ้ยเฮียนี่
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
โอเค
เฮ้ยรถถังระเบิดครับ
โอเคเยี่ยมเลย
The enemy is severely depleted.
เอา
Continue to attack and secure this sector.
เฮ้ย รวยนี่ยิงไป4 ทีแล้วจากไหนวะ มันเอาผมมาจากไหนวะผมไม่เข้าใจเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ B2 โดนไวจัด
Roger that. Artillery barrage incoming.
เราเติมเรื่อยๆเราเติมเรื่อยๆ
เฮ้ย
โอ้ยเฮียมันอยู่ไหนวะ ไอ้เฮียได้เหมือนโปรเลยเนี่ยตัวเนี้ย
Be advised, our forces have secured objective Bravo
โอ้ยสัตว์
เฮ้ย
กู
2.
ทำไมผมยิงใครไม่ตายเลยวะ มันเกิดจากอะไรวะเนี่ยแย่แล้ว
โอ้เยอะโอ้เยอะ
กากออกไลฟ์ด้วยวัน
They're almost gone.
เนี้ยโอ้โหถูกไฟเผาโคตรน่ากลัวเลยภาพ
Keep fighting. Make sure that we get the final victory.
Artillery barrage ready.
โอ้ยเหี้ยรถทับหัว
Strategic beacon deployed.
ไม่ต้องห่วงพี่โปรมันเยอะ
อุ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
โดนอุ้ยตายอีกแล้ว
The enemy is attacking objective Bravo 2.
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ไปบุกมาใหม่นะจ๊ะ
Artillery.
The enemy didn't break our lines. Our defensive position holds strong.
ไปบุกมาใหม่นะจ๊ะ